ขอบคุณคุณอรณิตครับ ปัญหาแรงงานในประเทศไทยเป็นประเด็นที่นักการเมืองหลายพรรคเคยรับปากไว้เมื่อตอนหาเสียงนะครับขณะนี้ได้รัฐบาลชุดใหม่แล้วกลุ่มแรงงานทั่วทั้งประเทศก็มีความหวังว่าปัญหาของพวกเขาจะได้ถูกแก้ไขอย่างจริงจังเสียทีนะครับติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองเครือข่ายแรงงานอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ครับ
หลังการเลือกตั้งผ่านพ้นไป มาวันนี้หลายฝ่ายได้ติดตามข่าวสารและให้ความสนใจกับรัฐบาลใหม่ ที่จะเข้ามาบริหารประเทศอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะผู้ใช้แรงงาน ที่มีความหวังอยากให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาค่าครองชีพอย่างเร่งด่วน รวมถึงติดตามนโยบายการขึ้นค่าจ้างแรงงาน ที่เคยพูดไว้เมื่อครั้งหาเสียงเลือกตั้ง
อยากให้รัฐบาลใหม่แก้ไขเรื่องค่าครองชีพ เพราะว่าผู้ใช้แรงงานทุกวันนี้ต้องแบกรับค่าครองชีพที่มันแพงขึ้น แล้วก็ปัญหาผู้ใช้แรงงาน ที่สะสมกันไว้มานาน แล้วก็ยังไม่มีใครแก้ไข รวมไปถึงรัฐมนตรีที่จะมา อยู่กระทรวงแรงงานนะคะ ขอฝากรัฐบาลใหม่ด้วยช่วย หาคนที่ มีความสามารถแล้วก็มีความเข้าใจในผู้ใช้แรงงาน
ก็รัฐบาลชุดนี้นะที่ได้มาคือเป็นผู้หญิงนะก็ยินดีด้วยที่ได้ เสียงข้างมากมานะคะคิดว่ารับปากกับประชาชนไว้ยังไงเนี่ยคิดว่ารัฐบาลชุดนี้คงทำได้นะไม่ว่า ปัญหาความเดือดร้อนความทุกข์ยากของประชาชนนะปากท้องให้อยากให้แก้ปัญหา ตรงนี้ก่อนแล้วก็ปัญหา คนงานคือค่าจ้าง ที่เป็นธรรมนะคะ300ที่ท่านบอกรับปากว่าได้เป็นรัฐบาลแล้วจะ ประกาศให้ทันทีอยากเห็นตรงนี้ค่ะไม่อยากให้ดีแต่พูดอยากให้ทำเลยนะคะก็อยากให้ประสบความสำเร็จในการที่ ให้ความสามัคคีปรองดองกับพี่น้องประชาชนไม่มีความแตกแยกนะคะ
นอกจากเรื่องของค่าจ้างแล้ว หลายคนยังเสนอให้ทางรัฐบาลชุดใหม่ ดูแลครอบคลุมในเรื่องของสวัสดิภาพของคนทำงาน ไม่ใช่แค่ประกาศเป็นเพียงนโยบาย และหวังว่าจะทำได้จริง
อยากให้สวัสดิการนี่ยังทุกอย่างมันดีขึ้นเพราะค่าแรง200มันบ่พอกินแล้ว คิดเมืองลูกไปโรงเรียนมื้อนึงก็เท่าใดค่าเช่าห้องอีกพ่อแม่ทั้งบ้านก็ต้องส่งทุกเดือนอีกเพราะว่าเฒ่าหากินบ่ได้บางคนก็มีที่ทำกินบางคนก็บ่มีที่ทำกินน่ะชราภาพก็อยากให้มี บังคับใช้อ่ะทุกบริษัททุกหน่วยงานเลยอ่ะกฎหมายอยากให้คุ้มครองจุดนี้อ่ะเพราะว่าเฮ็ดงานอายุ50-60 ปีมาแล้วออกไป บ่มีชราภาพของบริษัทที่จะทดแทนให้เฮ็ดผลประโยชน์ให้มาเป็น10 20 30 ปีแทนที่ว่าเกษียณแล้ว50 60 ปีไปแล้วทางบริษัทจะชดเชยให้ก็บ่มีอ่ะ
หลังจากที่ลงคะแนนเสียงเลือกผู้แทนลงไปทำหน้าที่แทนพวกเรา ก็หวังว่าเขาจะทำหน้าที่ตามที่เคยรับปากไว้ และพวกเราเองคงจะติดตามการทำงานอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ปัญหาต่างๆของผู้ใช้แรงงาน ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังเสียที นักข่าวพลเมือง เครือข่ายแรงงาน รายงาน
และทั้งหมดก็คือข่าวค่ำไทย PBS ในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ผมชัยรัตน์ ถมยาพร้อมกับทีมงานทุกคน สวัสดีครับ